สวัสดีค่ะ วันนี้ Add In Business เราจะมาพูดถึงคอมพิวเตอร์แบบ All in One ให้เพื่อนๆ ได้เข้าใจและรู้จักกันมากขึ้นนะคะ เรามาดูกันค่ะ All in One ก็คือคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะชนิดหนึ่งเหมือนกันค่ะ เพียงแต่มันจะไม่ได้มีกล่องเคสตั้งแยกออกมาเหมือนที่เพื่อนๆ จะเห็นกันในคอมทั่วไป แต่พวกชิ้นส่วนองค์ประกอบทั้งหมด มันจะถูกติดตั้งฝังลงด้านหลังหน้าจอมอนิเตอร์เสมือนเป็นอุปกรณ์เดียวกันเลยค่ะทำให้บางทีเรามองผิวเผิน ก็อาจจะนึกว่ามันเป็นแค่จอคอมธรรมดา ถ้าใครยังนึกภาพไม่ออกให้นึกถึง iMac ของ Apple ซึ่งก็คือคอมพิวเตอร์แบบ All in One เหมือนกันค่ะ การใช้คอมแบบ All in One ก็มีข้อดีเหมือนกันนะคะ อย่างแรกเลยคือช่วยให้เราประหยัดเนื้อที่โต๊ะทำงาน เพราะตัวคอมทั้งเครื่องถูกติดตั้งรวมกับหน้าจอมอนิเตอร์ หรือบางรุ่นอาจจะมีลำโพงในตัว และไมโครโฟนติดตั้งเสริมด้วย ทำให้ประหยัดพื้นที่ใช้งานมาก เพราะไม่ต้องต่ออุปกรณ์เสริมอีกเลยค่ะ อีกหนึ่งข้อดีคือเวลาติดตั้งทำได้ง่ายและรวดเร็ว เพราะแค่เตรียมโต๊ะให้ว่าง แกะกล่องสินค้า เสียบปลั๊กและกดปุ่มเปิดเครื่องก็ใช้ได้เลยแน่นอนค่ะว่าการใช้ All in One ก็มีข้อเสียเปรียบเหมือนกันนะคะ คือสเปคเครื่องอาจจะไม่แรง เพราะพื้นที่ภายในตัวเครื่องมีจำกัด อัปเกรดเพิ่มสเปคไม่ค่อยได้ และการแกะฝาเครื่องออกมาก็ทำได้ยาก แล้วใครที่ควรจะใช้ All in One สำหรับเพื่อนๆที่มีพื้นที่โต๊ะจำกัดหรือไม่มีฐานใต้โต๊ะสำหรับวางเคสคอมพิวเตอร์ การใช้ All in One ก็เป็นทางเลือกที่ไม่เลวทีเดียวนะคะ แต่ต้องดูจุดประสงค์การใช้ด้วย เพราะถ้าใช้ทำงานพื้นฐานทั่วไป ก็สามารถใช้งานได้ปกติไม่มีปัญหาค่ะ แต่สำหรับใครที่ใช้งานระดับสูง เช่น ใช้งานกราฟิก ใช้เล่นเกมเป็นหลัก หรือใช้ประมวลผลข้อมูลเยอะๆ แนะนำว่าให้ใช้คอมพิวเตอร์ที่มีเคสแยกแบบปกติจะดีกว่านะคะ เพราะรองรับสเปคได้สูงกว่า และอัปเกรดได้ง่ายด้วยค่ะ หวังว่าเพื่อนๆจะได้รู้จักกับคอมพิวเตอร์ All in One กันมากขึ้นจากคลิปวิดีโอนี้นะคะ สุดท้าย ถ้ามีข้อสงสัยเพิ่มเติม หรือสนใจสินค้าไอทีราคาถูก สามารถติดต่อเราได้ที่ Add In Business ได้เลยค่ะ